ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กขอพาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนะครับ
ช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่น
เชิญน้องท่านแรกเลยครับ
ทำไมผู้ชายถึงไม่ค่อยใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องเวลาเลยอะคะแบบว่าเวลานัดกันก็ชอบเลทอะค่ะ
ความจริงแล้วนะครับไอ้เรื่องการตรงต่อเวลาหรืออะไรทั้งหลายพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเราอาจจะโชคร้ายไปเจอผู้ชายกลุ่มนั้นก็ได้นะครับแต่ผู้ชายกลุ่มที่เข้ามาตรงเวลาก็ยังเยอะ ความจริงแล้วอยากจะบอกน้องๆว่าการตรงต่อเวลาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากและนั่นเป็นจุดอ่อนครับจุดอ่อนของสังคมเรานะครับคนของประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยตรงต่อเวลาเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะนัดทีไรเนี่ยเขาต้องนัดเผื่อล่วงหน้าไว้ใช่ไหมครับทำให้คนที่ไปตรงเวลาเสียเวลาไหม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรุ่นน้องๆเนี่ยนะครับพยายามทำทุกอย่างให้ตรงต่อเวลาเนี่ยเวลาเราทำอะไรกิจการต่างๆจะดีขึ้นไหมครับจะได้ไม่โดนต่างชาติเขาว่าด้วยครับเวลาต่างชาติเขาบอกว่ามีนัดไทยนัดฝรั่งนะเดี๋ยวนี้นะครับถ้านัดไทยก็คือตามใจฉันนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายของทั้งสองฝ่ายขึ้นไปได้และความรักเราก็จะลดน้อยลงไปจริงไหมครับ คนต่อไปครับ
ผู้หญิงมีโอกาสเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือไม่คะ
สมรรถภาพทางเพศหมายความว่าบางฝ่ายชายเนี่ยฝ่ายชายต้องมีความสามารถที่จะทำอวัยวะของเขาทำงานได้และสามารถหลั่งน้ำอสุจิออกมาในขณะที่ปฏิบัติการนั้นเพื่อที่จะทำให้ฝ่ายหญิงของเขามีโอกาสเกิดการตั้งครรภ์ได้นั่นคือหน้าที่ตามธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติต้องมีการเจริญพันธุ์ถูกไหมครับส่วนผู้หญิงนะครับถ้าเกิดมีการแต่งงานเป็นกิจจลักษณะหรืออะไรต่างๆแล้วหน้าที่ก็คือมีหน้าที่ที่จะรับตัวอสุจิมาผสมกับไข่และทำให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นเพื่อเป็นการเจริญเผ่าพันธุ์นั่นก็คือหน้าที่อันดับแรกในอดีตแต่ปัจจุบันเขาบอกกันว่าคนเรามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแบบนี้เนี่ยเพื่อแสดงความรักเพื่อถ่ายทอดความรักด้วยสัมผัสทางกายจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่ฝ่ายชายไม่สามารถทำอวัยวะของเขาตื่นตัวขึ้นมาปฏิบัติการได้นั่นเราถือว่าหย่อนสมรรถภาพทางเพศถูกไหมครับส่วนผู้หญิงถ้าเกิดน้องๆอยู่คนเดียวไม่ได้แต่งงานแล้วน้องๆไม่สนใจเรื่องที่จะมีเพศสัมพันธ์เลยอันนี้ถือว่าปกตินะครับไม่เป็นอะไรเพราะเราอาจจะสนใจเรื่องอื่นมากกว่าแต่ถ้าเกิดเราแต่งงานมี มีสามีเป็นกิจจลักษณะแล้วเรากลายเป็นคนที่ไม่มีความต้องการทางเพศไม่อยากมีเพศสัมพันธ์เราเรียกว่าบกพร่องทางเพศนะครับบกพร่องทางเพศหมายความว่า พูดให้มันเบาลงไปนิดนึงแต่ก็เหมือนกันนะครับก็คือสมรรถภาพทางเพศนั้นมันก็น้อยกว่าผู้หญิงทั่วๆไปซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวได้หรือผู้หญิงบางคนนะครับสามารถมีกิจกรรมได้แต่ไม่เคยมีความสุขเลยไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลยไม่เคยอะไรเลยในนานๆไปมันก็เบื่อไม่อยากจะมีอันนั้นสมรรถภาพทางเพศมันก็ด้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นผู้หญิงหมดได้ไหมหมดได้ตั้งแต่สาวๆจนถึงชราเลยนะครับผู้ชายก็เช่นกันคนต่อไปครับ
อยากทราบว่ามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ จะมีโอกาสเป็นมะเร็งที่บริเวณปากปากมดลูกหรือเปล่าคะ
เด็กๆนี่สักขวบสองขวบ
อ๋อ ประมาณวัยรุ่นนะคะ แต่ยังไม่สมควรนะคะ
วัยรุ่นนะครับเอาวัยรุ่นเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
น้องๆครับปัจจัยเสี่ยงในการเป็นมะเร็งปากมดลูกนี่นะครับมีอยู่หลายปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆและมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆไปเรื่อยๆอันที่สองมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมากหน้าหลายตาต้องใช้คำนั้นหมายความว่ายิ่งจำนวนผู้ชายที่คุณมีเพศสัมพันธ์มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็งปากมดลูกก็มากขึ้นตามตัว นะครับต่อไปก็คือการมีเพศสัมพันธ์และมีลูกตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะตอนมีลูกอายุน้อยๆแล้วคลอดลูกเองปากมดลูกเนี่ยมันเผยอเมื่อเผยอมันเกิดการเสียดสีมันก็จะทำให้ มีโอกาสเป็นแผลและเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ง่ายขึ้นขณะเดียวกันถ้าเราไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายซึ่งสูบบุหรี่ผู้ชายที่เป็นพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ประเภทหูดหงอนไก่โดยเฉพาะหูดหงอนไก่อันนี้นะครับเป็นตัวซึ่งทำให้ผู้หญิงเป็นมะเร็งปากมดลูกได้มากที่สุดเราคงนึกไม่ออกว่าเป็นยังไงหูดหงอนไก่นะครับมันเป็นหูดลักษณะที่ขึ้นเป็นหงอนๆเหมือนสีแดงๆเหมือนไอ้ในในในไก่ตัวผู้นะครับถ้าใครไม่เป็นก็ไม่รู้เวลาเป็นแล้วมันก็จะถ่ายทอดทางการมีเพศสัมพันธ์และมะเร็งปากมดลูกมันก็เกิดเพราะว่าไอ้หูดหงอนไก่มันไปอยู่ที่ปากมดลูกซึ่งอยู่ก้นช่องคลอดถูกไหมนะครับมันระคายเคืองทุกวันก็จะเป็นเขาถึงบอกว่าถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆเนี่ยผู้หญิงต้องให้ผู้ชายสวมถุงยางอนามัยเพราะถ้าผู้ชายสูบบุหรี่ไอสารก่อมะเร็งในน้ำอสุจิมันก็โดนเราไม่ได้จริงไหมขณะเดียวกันถ้าเกิดเขามีไอ้พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งจะทำให้เราเป็นมะเร็งปากมดลูกได้มันก็ลงมาไม่ได้นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณหมอทั้งหลายจึงแนะนำว่าถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานเป็นกิจลักษณะเราคงไม่ว่าคุณไม่ได้หรอกนะว่าคุณจะมีกันมากันกี่คน แต่ถ้าเกิดเราจะป้องกันตนเองก็คือต้องให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัยมะเร็งปากมดลูกจะได้ลดลงทีนี้ผู้หญิงย่อมหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ถ้าไม่อยากอยู่คนเดียวจริงไหมครับ หรือบางคนอาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวอยากมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายหลายๆคน ก็จำไว้ว่าถ้าเริ่มมีเพศสัมพันธ์เมื่อไหร่ให้ไปเช็คมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำทุกปีถ้าเจอมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเราจะได้ให้การรักษาโดยไม่ต้องเสียมดลูกไปโอเคนะครับคนต่อไปครับ
เวลาคบกันนะคะผู้ชายคิดถึงเรื่องเซ็กก่อนเรื่องรักจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงครับ ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นล่ะครับ
เออคุณพ่อเคยบอกมา
คุณพ่อเคยบอก
คุณพ่อเคยสารภาพ
ขอบคุณครับ อาจจะเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ นะครับคงจะต้องให้น้องๆผู้หญิงเข้าใจสักนิดหนึ่งครับว่าไม่ใช่ผู้ชายร้อยทั้งร้อยที่เห็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยนะครับเห็นว่าสวยและสมองคิดว่าฉันอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับเธอคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่หมายความว่าพอเขาเริ่มชอบผู้หญิงเมื่อไหร่เริ่มมีความรู้สึกนึกรักเริ่มอะไรต่างๆแล้วอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาจะเริ่มอยากมีเพศสัมพันธ์นะครับนะคุณพ่ออาจจะอธิบายทำนองนั้นมากกว่านะครับว่าพอมีเพศสัมพันธ์แล้วก็รักกันต่อเนื่องไปแต่ไม่ใช่ผู้ชายเจอหน้าผู้หญิงแล้วโอ้หน้าอย่างนี้ต้องมีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดนะครับนะครับยกเว้นว่าบางทีนะครับผู้หญิงแต่งตัวโป๊ๆเปลือยๆนึกออกไหมแล้วผู้ชายเขาดูเขาเกิดอารมณ์เพศนั่นมันคนละเรื่องแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่เขารักแล้วเขาคิดถึงเรื่องความรักก่อนเขาไม่ใช่เจอหน้าก็จะทำอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับจะได้สบายใจหน่อยนะนะครับอ่ะคนต่อไปครับ
สายสลึงคือสายสองสลึงคืออะไรครับ
ทำไมตะกี้ลดไปตั้งสลึงนึงล่ะ หรือตื่นเต้น
ครับตื่นเต้นครับ
นะครับตกลงตอนนี้อยากจะรู้เพราะว่ายังไงครับเราล้อกันอยู่ว่าเธอเหลืออยู่เปล่าใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ น้องๆน้องๆลองมองสมมุติว่านี่คืออวัยวะเพศชายนะครับอวัยวะเพศชายหรือเพศหญิงเนี่ยเวลามันเจริญเติบโตอยู่ตอนที่เป็นเด็กๆในมดลูกเนี่ยมันเป็นท่อสองท่อและสองท่อเนี่ยมันก็มาเชื่อมกันตรงกลางถูกไหมครับเชื่อมกันสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นช่องคลอดผู้ชายเชื่อมกันก็จะกลายเป็นอวัยวะเพศแบบนี้แต่เวลามันเชื่อมกันมันต้องมีรอยใช่ไหมเหมือนเวลาเรามีโมพลาสติกถูกไหมครับมันต้องมีรอยเพราะฉะนั้นรอยนั้นก็คือรอยตรงกลางนี่นะครับตรงส่วนปลายแล้วก็มายึดตรงโคลนส่วนส่วนตรงนี้นะครับเป็นสายอยู่ตรงนั้นนะครับภาษาแพทย์เราเรียกว่าฟรีโนรุมนะครับก็คือสายตัวนี้แหละและหลายต่อหลายคนบอกว่าถ้าเกิดหนุ่มไปเสียความบริสุทธิ์ครั้งแรกสายนี้มันจะขาด นะครับมันก็อาจจะขาดได้ถ้าเกิดไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงซึ่งนะครับไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศมาก่อนแล้วมันเกิดการรัดแน่นถูกไหมครับเวลาสีถ้ารัดแน่นจะผ่านเข้าไปมันก็ขาดจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดไปมีประสบการณ์ครั้งแรกประเภทนะครับผ่านศึกเหนือเสือใต้มาเยอะแบบนั้นนะครับเหมือนประเภทเรือบดกับลำกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะอันนั้นก็คงไม่เป็นอะไรครับแล้วแต่นะครับ เอาละครับนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าน้องๆเขาก็มีปัญหาหลากหลายครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์จะต้องมาพบกับคุณผู้ชมทุกๆคืนวันพฤหัส สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ